อ้าวมาอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะฮะเมื่อกี้เฟรนช์ฟรายบอกว่าทำไมพี่ต่วยพูดคำว่าจะเอาชาตินี้ใช่ไหมจะแก้ปัญหาจริงๆไหมคุณผู้ชมฮะก่อนจะลงนามวันนี้15หน่วยงาน
ค่ะ อืม
สังเกตข่าวที่เล่าส่วนใหญ่แล้วอย่างเช่นวันก่อนเป็นการประชุมตำรวจอาเซียนบิ๊กก้องนะฮะพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้ช่วยผบ.ตร.ตอนนี้ก็บอกว่าไม่มีการตั้งฐานแต่อย่างไรต่างๆในขณะที่พอถามรัฐบาลถามคนที่เกี่ยวข้องต่างๆว่ามีการเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ต่างๆรวมไปถึงนักการเมืองสีดำสีเทาอะไรต่างๆบอกไม่มีทุกคนบริสุทธิ์ไม่มีเรื่องนี้แต่คำถามคือประชาชนเขาตั้งคำถามไงฮะแล้วเขาก็ถามไม่ใช่แค่เรื่องว่ามันเกี่ยวกับนักการเมืองไหมเขาถามว่าประเทศไทยตอนนี้เราทำอะไรอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากตั้งคณะกรรมการหรือลงนาม MOU วันนี้ให้มี15หน่วยงานแล้วก็ 5 4 3 2 1ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะที่มีการลงนามความร่วมมือ
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวจะพูดฮะว่าประเด็นนี้ มันมีคำถามฮะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันคุณผู้ชมดูแล้วกันให้เฟรนช์ฟรายเป็นคนเล่าแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าผม5 4 3 2 1แล้วปรบมือยังไงฮะเฟรนช์ฟรายครับผม
ค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกับ15หน่วยงานนะคะ15หน่วยงานนี้ได้แก่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเป็นต้นโดยนายอนุทินกล่าวว่าการลงนามครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่ประเทศไทยได้มีการร่วมกันเพื่อประกาศสงครามกับอาชญากรรมออนไลน์เพราะว่าสงครามนี้เป็นสงครามที่เราจะต้องชนะเท่านั้นเพื่อปกป้องประชาชนทุกคนจากภัยสแกมเมอร์ที่กำลังบ่อนทำลายประเทศตั้งแต่ระดับครอบครัวจนถึงระดับประเทศสำหรับ MOU ที่ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับนี้มีจุดประสงค์ 5 ด้านหลักค่ะขึ้นตรงหน้าจอนั่นก็คือบังคับใช้กฎหมายอย่างเฉียบขาดไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำความผิดหรือว่าผู้ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง 2. การสร้างระบบประสานงานแบบบูรณาการเชื่อมโยงข่าวกรองและการสืบสวน 3. การยึดและการอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องทันทีตัดเส้นทางการเงินอาชญากรไม่ให้ใช้ประเทศไทยเป็นฐานฟอกเงินอีกต่อไป ส่วนข้อต่อมานะคะคือใช้ AI ตรวจจับเส้นทางการเงินของมิจฉาชีพและการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องประชาชนให้มีความรู้เท่าทันและไม่ตกเป็นเหยื่อค่ะ
ดีจังเลยลงนาม MOU มีจุดประสงค์5ด้านหลักนะฮะ